ตรวจสอบได้ความโปร่งใสหรือความมั่นใจ และลดปัญหา
ครับ ครับ
ที่เกิดขึ้นณขณะนี้ มี certificate ไม่ใช่ว่าไปที่ไหนก็มีนะ ตอนนี้มีแค่ที่นี่ ที่รับทำ
ใช่ครับ
ในอนาคตต่อไปอ่ะในการส่งมอบอ่ะมันต้องส่งมอบทั้งสินทรัพย์ที่มันเป็น สินทรัพย์ที่จับต้องได้
ครับสินทรัพย์ดิจิตอล
กับสินทรัพย์ดิจิทัล
ครับ
สวัสดีค่ะดร.เชอรี่
สวัสดีครับ อาจารย์นัทครับ
SiamAMullet Collection ค่ะ
ครับผม
ก็จากคลิปที่แล้วบอกว่าให้มาฟังคลิปนี้ เรื่องของใบรับรองอัตลักษณ์
ครับ
เรื่องที่เราทำใหม่ นี่คือการเปลี่ยนแปลงและสิ่งที่เราทำใหม่ อย่างที่บอกว่ากระบวนการตรวจหรืออะไรของเราน่าเชื่อแล้ว
ครับ
เครื่องมือเราน่าเชื่อแล้ว แล้วบอกเลยว่า เราไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ยังไงเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
สแกนถามว่ามั่นใจได้ไงว่าไม่เปลี่ยน ตอนสแกนน่ะ ลูกค้านั่งอยู่กับเครื่องสแกน
ใช่ครับก็เห็นอยู่ตรงนั้นแล้วว่าพระของเขาวางที่เครื่อง
สแกนออกมา
แล้วก็ผลออกมาผลได้ตรงนั้นเลยปิดเลยทันทีครับ
ปริ้นเลย ปริ้นเลยทันทีเอาเวลาไหนไปแก้
ครับ
สองปริ้นเลยทันทีไม่พอเอามาให้อาจารย์อยู่ตรวจ
ครับ
ก็เห็นอยู่ด้วยกัน
ว่าเป็นใบของเขา
ว่าเป็นใบนี้นะของเขานะ
อืมอืม
พระเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ส่องมวลสารที่มีในจอ
ครับ
กับ ในใบเซอร์
ครับ
อาจารย์อยู่จะเทียบเลยว่าอันนี้เรียกอันนี้อยู่ในนี้มีค่าเท่านี้
ครับ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราทำแบบโปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้
ครับ ครับ อ่ะ
ทุกคนอยู่ตรงนั้นอยู่กับพระของท่าน มีแมว <laughs> มาช่วยเป็นผู้กำกับ เสร็จแล้ว
ครับ
ในความน่าเชื่อถือตรงนี้มันจะถูกออกมาจะสื่อสารออกมาคือคนที่นั่งฟังก็จะรู้ใช่ไหมแต่เราจะให้บุคคลที่3
ครับ
4 5 6 7 8 9 10รู้ด้วย
ครับ
มันก็ต้องออกมาเป็น ใบรับรอง
ครับผม
พอเป็นใบรับรองเสร็จ ประเด็นคือ เดิม เราใช้ใบรับรองและตาประทับ
แบบ
ที่แบบ
ปั๊มนูน
ปั๊มนูน
ครับ
เพราะว่า
ใช้มาเท่าไหร่สองปีอาจจะ3 ปี2 ปีกว่าๆอ่า
ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วไงก็มีคนไป ทำตัวปั๊มนูนเหมือนเราไปลอกมันก็เป็นได้สมมุติเราดัง <laughs> สมมติเราดังมันก็คุ้มปะ ถูกไหมได้ใบ cer ของ SiamAMullet ช่วงแรกๆคือแบบหลายๆคนน่ะได้ใบ cer เราแล้วไปปล่อยพระได้ราคาสูงมากเลยนะ คือได้ใบ cer แล้ววิทยาศาสตร์ก็ใช่อะไรนะทางเซียนพระก็บอกว่าใช่เขาก็ได้ราคากัน ทีเนี้ยมันก็คุ้มที่จะทำจริงนะ
ครับ
เราก็เลยเพิ่มเติมค่ะ แล้วเราก็ไปเห็นข่าวที่แบบคนนั้นคนนี้ คือต่างประเทศอ่ะเขาต้องการใบ cer ทีเนี้ยมันกลายเป็นใบ cer ใบเดียวไม่เชื่อ คุณต้องไปหาใบ cer มาหลายๆใบคุณต้องมีใบประกวดหน้าหรืออะไรยังไง แต่สุดท้ายมาเป็นพระแท้แน่หรือเปล่า ก็ยังมีการคืนพระกันเป็นหลักพันล้านจริงไหม
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าจริงไม่จริงเขาเล่าว่าเป็นคนไม่ยุ่งกับใคร เพื่อให้ ใบ cer ของเราหรือใบรับรองของเราเนี่ย สามารถตรวจสอบความถูกต้องความแท้จริงได้ ลืมตาค่ะอาจารย์นะมองกล้อง
ครับ ครับ
<laughs> ก็คือ เราใช้ดิจิตอลเข้ามาช่วย
ครับ
เราใช้ AI เข้ามาช่วย
ครับ
แล้วเราใช้บล็อกเชนเข้ามาช่วย
ครับ
AI บล็อกเชนหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้คือเทคโนโลยีดิจิทัล ที่ทำอยู่ในเวลานี้ที่ได้รับการยอมรับ ในระดับโลกว่าน่าเชื่อถือ ตอบคำถามเหมือนเดิมอาจารย์นั้น ที่เขาถามว่า มีอะไรมารับรองหรือเปล่า ทุกย่างก้าวของเรา มีการรับรองค่ะ เราใช้เครื่องมือที่ผ่านการยอมรับระดับโลก ทุกย่างก้าว เราใช้เครื่องมือใช้กระบวนการที่ได้รับการยอมรับ เราไม่จำเป็นต้องไปจดทะเบียนอะไรที่ไหน แต่ คนเห็นรูปแบบกระบวนการยอมรับ
ครับ
ถูกไหม ทีนี้ กระบวนการที่เราทำเนี่ยในเชิงดิจิทัลมีอะไรบ้าง 1. เราทำ e-certificate
ครับ ก็ e-certificate ก็คือการเอา ข้อมูลเนี่ยนะครับไปเข้าทางระบบเรื่องของทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อผลิตให้เป็นใบ cert ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ซึ่งใบ cert ทางอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้
ครับ
ไม่ใช่แค่เปลี่ยนเป็น PDF นะคะ
ครับ อันนี้ก็ง่ายไปครับ ถ้าทำงั้นไม่ต้องทำเอกทำแค่ทำเอกสารเบื้องต้นแค่นั้นไม่ต้องทำครับเสียเวลา
<laughs> เราไม่ใช่แค่เปลี่ยนเป็น PDF
ครับ
แล้วเอาไปวางไว้ใน Google Drive
ครับ ไม่ใช่ครับ
แล้วยิง QR code ไปเจอ
ครับแต่เป็นการเข้าระบบบล็อกเชนก่อนแล้วออกจากบล็อกเชน
ไม่ใช่นะคะ
เอาอันนั้นเอาไปแล้วค่อยมาทำเป็น QR code นะครับแล้วยิงไปคือมันจะเข้าสู่ ตัว Certificate ที่เป็นผ่านระบบบล็อกเชนมาแล้วครับ
ซึ่งบล็อกเชนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่
แค่ประเทศไทย
เซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเพียงอันเดียวแต่มันกระจายเซิร์ฟเวอร์เขาเรียกว่า
ที่เดียวใช่ครับมันกระจายไปหลายที่
node
ครับ
มันอยู่ในกระจายไปหลายๆ node จนได้ครึ่งโลก
เป็นหลาย หลาย หลายประเทศด้วย ครับ
เขาถึงจะเรียกว่าบล็อกเชน
ครับ
อันนี้คือที่อาจารย์คนนั้น
ใช่ครับ
เขาแจ้งมา
ครับ
ซึ่งระบบนี้ ไม่ได้มีทั่วไป เป็นทรัพย์สินทางปัญญา เป็นงานที่ทำขึ้นเฉพาะ ที่สถาบันการศึกษาสถาบันหนึ่ง
ครับ
โดยพัฒนาร่วมกับ อาจารย์ต่อฤทธิ์นี่แหละ
ครับ ไม่ใช่ว่าใครบอกว่ามันบอกว่าบล็อกเชนบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ของเขาอยู่ในเอ้ยของฉันก็มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ในประเทศนี้มันไม่ใช่ครับไอ้เซิร์ฟเวอร์เดียวไม่ใช่บล็อกเชนครับการมีแค่เซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง
ไม่ใช่บล็อกเชนแล้ว แล้วมันไม่ใช่ว่าบล็อกเชนอยู่ดีๆก็
ไม่ใช่
ทำ e-cert ได้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
e-cert เนี่ย e-certificate หรือใบรับรองอัตลักษณ์ของเราที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ครับ
ยืนยันการไม่เปลี่ยนแปลงของข้อมูลและถูกผลักขึ้นไปอยู่บนระบบบล็อกเชนที่
ครับ
จะต้องมี node ต่างๆมายอมรับ ใบ cert ตัวนี้ไปเรื่อยๆๆจนกระจาย
ครับ
เขาถึงเรียกว่าเป็นบล็อกเชนเวลาจะแก้ทีมันจะถูกซ้อนซ้อนซ้อนไปเรื่อยๆซึ่งมันแก้ไม่ได้ไงคนนี้รับรองไปหมด
ก็
node นี้รับรอง node นี้รับรองมันจะถูกรับรองเป็นชั้นชั้นมันถึงกลายเป็นบล็อกเชน
ใช่ใช่ครับ แต่แก้คิดว่าแก้ไป
สมมุตินะ
แก้ที่จุดเดียวแต่กระทบทุกๆตัวมันกระทบไม่ได้เพราะมันต้องไปแก้ใหม่ใช่ครับ
มันต้องเริ่มใหม่ สมมติว่าไปแก้ปุ๊บ ไอ้ที่อยู่ข้างบนที่มันรับรอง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 ไปเนี่ย
อืม
อันนี้คือจะแก้ไงอะคะ เฮ้ยเซ็นรับรองให้ใหม่มันไม่ได้
ไม่ได้ครับ
มันเนี่ยคือระบบความปลอดภัยของบล็อกเชน
ครับ
ซึ่ง e-certificate ไม่ใช่ว่าไปที่ไหนก็มีนะ ตอนนี้มีแค่ที่นี่ ที่รับทำ
ใช่ครับ ถ้าใครบอกว่าทำ e-certificate แล้วบอกว่าแค่เอาไป convert ให้เป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์คือไปแก้เป็น PDF ไปแค่ convert เป็น print PDF
PDF เป็น PDF แล้วล็อกด้วยใส่รหัสด้วยไม่ใช่
แล้วเอา ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับถ้าไม่มีระบบนี้จริงๆก็คือไม่ใช่นะครับอันนี้คือไม่ใช่เลยเพราะบล็อกเชนมันทำไม่ได้ทำง่ายๆ
ไม่ใช่ คือ e-certificate ของเราอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณมีความรู้บล็อกเชนแล้วคุณจะสามารถเนรมิตได้ในวันนี้ไม่ใช่
ใช่ครับ
เขาเขียนโปรแกรมเฉพาะ
มาเป็นปีๆนะครับ
ขึ้นมา เขียนโปรแกรมเฉพาะขึ้นมาเพื่อที่จะเปลี่ยน ตัว certificate เนี่ยหรือใบรับรองของเราเนี่ยให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ และสามารถขึ้นไปอยู่บน node บนระบบบล็อกเชนระบบดิจิทัลระดับโลกได้ มันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ถามว่าแล้วลูกค้าต้องเรียนรู้อะไรที่มันยากขนาดนี้ไหมไม่ แต่ให้รับรู้ว่าใบ cert ของคุณ
เรามีระบบนี้อยู่ อืม
ถูกปกป้องการแก้ไขการเปลี่ยนแปลงของข้อมูล
ครับ
ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง
ครับ
ที่ได้รับการยอมรับระดับโลก
ใช่ครับ
นี่คืออันที่หนึ่ง อันที่สองค่ะ พอเราได้ e-certificate ใช่ไหม
ครับ
เราทำอีกอันนึงคือ NFT
ครับ
NFT อาจจะเคยได้ยินจากอาจารย์บางท่าน พอจะพูดว่าโอ้เอาไปขึ้นนุนเว็บนะขายพระอะไรขายรูปพระได้รูปละ 5,000 หมื่นนู่นนี่ เราไม่ได้ทำเพื่อ จุดประสงค์นั้น NFT ของเรา เราทำเพื่อ คือ NFT เหมือนเป็นโลกเสมือน ที่มันอยู่ บนระบบอีกระบบหนึ่งที่เป็นดิจิตอล
ครับ
NFT ตัวนี้คือภาพพระของเรา
ครับ
ซึ่งพระของเราก็ยังอยู่กับเรา
ครับ
สมมุติ มีคนสนใจ พระของเรา ถ้าเราไม่โชว์รูปพระ เราก็โชว์ NFT ให้เขาดูก่อน
ครับ
อันนั้นเบเบธรรมดา แต่ เรากำลังผูก NFT คือภาพดิจิตอลกับพระเครื่องว่า
ครับพระเครื่ององค์จริง
ใครก็ตามพระองค์จริงของเราว่าใครก็ตามถือครองทรัพย์สินที่เป็น
ครับ
NFT ตัวนี้
ครับ
คือเจ้าของพระ
ครับ
มันต่างนะ
ต่างครับเพราะว่า NFT เนี่ยมันไปถ้าคนจะปล่อย NFT มันคือปล่อยแต่ภาพอิเล็กทรอนิกส์
ใช่
อย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้ผูกกับวัตถุที่มันเป็นชิ้นเป็นอันที่มันเป็นของจริง ครับแต่เรากำลังจะผูกสองอย่างให้มันเข้าด้วยกัน ครับ
ซึ่งการ convert หรือว่าเปลี่ยนรูปพระของเรา ของท่านที่มาตรวจเนี่ย ให้เป็น NFT เนี่ย มีประโยชน์อยู่2อย่างค่ะอาจารย์
ครับ
1 NFT นี้เป็นเหมือนการส่งมอบทรัพย์สิน
ครับเป็นได้ทาง
บางคนเช่าบูชา ฉันต้องการมารับพระเอง
ครับ
ฉันต้องการให้คุณไปฝาก พระองค์นี้ฉันซื้อแล้วแต่ฉันไม่อยู่ในประเทศไทย ฉันซื้อองค์นี้นะฉันเอาองค์นี้แหละ คุณต้องส่งมอบให้ มีทางคืออะไรคะ ส่ง DHL ไหม บินไปแขวนพระไปก็ไปส่งเขาไหม มีความเสี่ยงไหม
ก็เสี่ยงครับ
อาจจะของหายไหม
ครับ
เครื่องบินตกพระตกไปกับคนไหม หรืออะไรก็ได้มันเกิดขึ้นได้ใช่ไหม แต่คนที่ แล้วกว่าจะเขาจะมีเวลามารับพระไม่รู้เมื่อไหร่
ครับ
การมี NFT หมายถึงเราสามารถส่งมอบ คุณค่าส่งมอบพระเนี้ยให้เขาได้เลย เขาอาจจะบอกว่า เขาได้ทำการเช่า ตู้เซฟไปที่ธนาคารนี้ ฉันจะจ่ายเงินคุณเมื่อคุณเอาพระมาไว้ที่ธนาคารนี้ คุณคนซื้ออาจจะรับ NFT ไปก่อน ถือว่าเขาเป็นเจ้าของพระแล้ว แล้วเราก็ไปส่งมอบแทนที่จะต้องไปส่งมอบถึงที่ของเขาไปส่งมอบในที่ที่เขาเชื่อมั่น ถูกไหมก็เอาไปส่งมอบที่ใดที่หนึ่งที่เขาเชื่อมั่นก็ได้ ประโยชน์อันที่สอง
ครับ
NFT มันเป็นตลาด
ครับ
อย่าง Bitkub อย่าง บล็อกอะไรนะ Bitcoin หรืออะไรพวกนี้เขาจะเป็นแหล่ง ที่สามารถที่จะแลกเปลี่ยน NFT ได้ แล้วก็มีการจ่ายเงินในตลาด Bitcoin
ครับ
นั่นคืออีกตลาดหนึ่งที่เรากำลังพยายามจะเอาตัวเข้าไป
ครับ
นะคะ เป็นอีกตลาดหนึ่งที่เราจะเอาตัวเข้าไป เอาตัวพระเราเนี่ยไปเผยแพร่ ในตลาดนี้
ครับ
ซึ่งมันคือผ่าน NFT
ครับ
และด้วยความที่ NFT ของ สยาม Amulet Collection เสมือนเป็น เขาเรียก เป็นพระแท้
ครับ
ที่เราลงทะเบียนไว้กับสยามเวลคอลเลคชั่นใช่ไหมแล้วก็อยู่บนบล็อกเชน วันดีคืนดี ลูกค้า เช่าบูชาพระ คนปล่อยพระปล่อยแต่พระไป ไม่ส่ง NFT ไม่ได้
ไม่ได้ครับต้องไปทั้งคู่ครับ
ในเงื่อนไขเราอะ
ครับ
ไม่ได้เพราะอะไรมันเป็นความ secure
อืม
พระมีมูลค่าเรากำลังพูดถึงว่าพระมีมูลค่าและเป็นที่ต้องการถูกไหมคะ มันก็จะมีว่าขโมยไปได้ไหมเอาพระเก็บไว้ที่บ้าน แล้วมีคนมาแอบเอาไป เราก็เห็นคดีเยอะแยะใช่ไหม แล้วก็ต้องมาพิสูจน์พระกัน
ครับ
เดิมพิสูจน์กันยังไง
มันถ้าเดิมแบบตำรวจก็ต้องนั่งสืบค้นหาพยานหลักฐานหลายๆอย่างกว่าจะพิสูจน์กันได้ก็ใช้เวลาอยู่เพราะมันกว่าจะเจอ
มันต้องมีตัวยืนยันว่าพระเนี่ยเป็นของคุณ
ใช่ครับ
คุณมีรูปพระไหม ถามรูปพระใครก็มีทั้งนั้นแหละ
ใช่ครับ
ถูกไหม คนเขาอาจจะมีเหมือนกันก็ได้คุณอาจจะไปโพสต์โชว์ที่ไหนแล้วเขาก็เซฟรูปไว้ก็ได้ไง
ครับ
ถูกไหม ทีเนี้ยเราอยู่คือเราจะรู้ได้ไงว่าเนี่ยเป็นพระเรา เราอะรู้เพราะเราเป็นเจ้าของ แต่เราจะไปบอกคนอื่นได้ไงว่าเนี่ยเป็นพระเรา การขึ้นทะเบียนในระบบของเรา ที่มีใบ cer มีการใช้ NFT มันเลยเป็นตัวที่จะช่วยให้ รู้ได้ว่า พระองค์นี้เป็นพระของใครกันแน่
ครับ
โดยไม่ต้องมาพิสูจน์ไม่ต้องตรวจหรืออะไรยังไงต่อ ถูกไหม
ครับผม
มันก็จะเห็นเลยว่าคือ ในอนาคตต่อไปอ่ะในการส่งมอบอ่ะมันต้องส่งมอบทั้งสินทรัพย์ที่มันเป็น สินทรัพย์ที่จับต้องได้
ครับสินทรัพย์ดิจิตอล
กับสินทรัพย์ดิจิตอล
ครับ
ถูกไหม
ครับ
มันก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือ เพิ่มมันเป็นมาตรการที่มันเพิ่มความน่าเชื่อถือเพิ่มความ เขาเรียกอะไร ตรวจสอบได้ความโปร่งใสหรือความมั่นใจ และลดปัญหา
ครับ ครับ
ที่เกิดขึ้นณขณะนี้
ครับ และอีกอย่างคือไอ้ตลาดดิจิตอลที่พูดถึงเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้หรือไม่เคยใช้บริการตลาดดิจิตอล
ก็ถึงขั้นที่ว่า อเมริกา มีกองทุนน่ะ
ครับ
คือเขายึดทีเขายึดได้เยอะ
ครับ
แล้วถามไอ้ที่มีอีกที่ยังไม่ยึดอีกเยอะ อยู่ดีอเมริกาจะมาตั้งเป็นกองทุนทำไม
ครับ ก็มี
ถ้ามันไม่เยอะมากพอ
อเมริกามีการใช้สินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยครับพวกสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยในการซื้อขายแม้แต่พวกเฟอร์รี่ลัมโบกินี่เนี่ยซื้อด้วยการใช้แบบ พวก coin ต่างๆพวกเนี้ย ก็ได้ซื้อได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง coin เรื่องบิตคอยน์กันว่ามันน่ากลัวไหม
ครับ นะครับ
อ่ะทีนี้เรามีสองอย่างแล้วนะคะสินทรัพย์ดิจิทัลของเรานะ
ครับ
เราใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่
ครับ
ที่ เป็นที่ยอมรับที่สุดในเวลานี้ในการทำ e-certificate
ครับ
เราใช้ NFT
ครับ
นะคะคือสินทรัพย์ที่เป็นรูปภาพเนี่ย
ครับ
อีกอันหนึ่งคือนี่เป็นความภูมิใจ
ครับ
เราอำนวยความสะดวกลูกค้าในการที่ คุณอาจจะจำไม่ได้ว่าพระองค์นี้ตรวจหรือยังนะ พระองค์นี้มีใบ cer เลขที่เท่าไหร่ต้องไปหาไหมอะไรยังไงไหม
ครับ
แอปพลิเคชันของเรา เราใช้ Machine Learning คือให้เครื่องให้ AI มาเรียนรู้และจดจำว่าพระอันนี้นะ คือพระของคนนี้ตามใบ cer นี้ตรวจเมื่อวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงรายละเอียดอยู่ในนั้น
ครับ
ซึ่งตัวนี้ เป็นแอปที่ไม่มีใครได้ทำ เราทำเป็นคนแรก
ครับ
และกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้
ครับ
ล่าสุดที่ลูกค้ามาถ่ายภาพลูกค้าหลายๆท่านมาต่ออายุก็จะเป็นกลุ่มแรกที่จะมีข้อมูลพระอยู่ในระบบ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยอะไรรู้ป่ะ เชอรี่พื้นฐานจบนิติศาสตร์ เขาเรียกว่า พยานน่ะ
ครับ
คือการที่แบบ คุณถือพระมาคือตัวนี้เป็นพยานเลยอยู่ดีๆแอปตัวนี้คุณจะเอาลงระบบได้ก็ต่อเมื่อคุณมาตรวจใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วลงระบบ
ใช่ครับ
ถูกปะปรากฏคุณไม่ตรวจ ถ้าพอสแกนปุ๊บไม่ตรวจมันก็ไม่มีข้อมูลในระบบถูกไหม
ใช่ครับ
เสร็จแล้วปรากฏพระองค์นี้ต้องตรวจพอตรวจเสร็จแล้ว
ครับ
มีคนขโมยอีกแล้ว
ครับ
นะมีคนขโมยเสร็จแล้วไงนี่ของผม เอากล้องยกขึ้นมาถ่ายปึ้งไหนอะ ไหนอะของคุณ
ครับ
นี่เป็นของคนนี้แน่ๆแล้วเป็นของเราแล้ว
ครับ
ก็ผมซื้อของคุณมา แล้วคุณอะไม่ไปเปลี่ยนให้ผม ทำไง
ครับคือ
ก็มาดูไง
ครับคือ
ว่าโอนเงินหรือเปล่า
ครับ
ถูกว่ามันก็จะถูกกระบวนการว่าไหนคุณมีการโอนเงินไหม มีการซื้อขายไหมมีสัญญาไหมมีอะไรไหม
ครับ
เราอาจจะถ้าสมมติมีสัญญาซื้อขายเราอาจจะผิดเรารับเงินเขาแล้วเรามาแอปอย่างเงี้ยเราอาจจะผิดถูกปะ
ครับ
อ่ะค่ะ
ครับคือที่เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างทั้งหมดเนี่ยครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเพราะเนื่องจากว่าการเข้าสู่ในตลาดเรื่องของดิจิตอลเนี่ย ใบ cer เองหรือของการแก้ไขข้อมูลป้องกันการแก้ไขข้อมูลเองหรือว่าการทำบล็อกเชนหรืออะไรหลายอย่างที่เราเตรียมพร้อมไว้ทั้งหมดเนี่ย เพราะว่า ตลาดดิจิตอลเป็นตลาดที่เรื่องของการ เปลี่ยนแปลงข้อมูลเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากนะครับเรื่องของ การปลอมข้อมูลก็เยอะนะครับการซื้อขายข้อมูลมันต้องมีพยานหลักฐานมีทุกอย่าง support ทั้งหมดถึงบอกว่าระบบทั้งหมดที่เราเตรียมความพร้อมทั้งหมดเนี่ยจะกำลังจะก้าวสู่ไปอีกตลาดหนึ่งหรือ ขยับเขาเรียก
ยกระดับ
ระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพื่อไปในตลาดโลกที่แบบเต็มเต็มอย่างเต็มที่เนี่ยคือมันต้องมีความพร้อมระดับนี้เลยนะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่ตรงนั้นแต่ถ้าเราซื้อขายแบบปกติแล้วไม่มีอะไรเลย support เลยวันหนึ่งเข้าพระคุณไปแล้วอะไรจะคุ้มครองคุณได้มันไม่มีครับ
และอย่างหนึ่งนะระบบเนี้ยถามว่าที่อื่นมีการทำไหมในวงการอื่นมีการทำไหม
ครับ
ไม่มีนะคะ
ไม่มี
คิดเองเลย
ครับ
คิดเอง คิดให้สอดคล้องกับบริบทที่เป็นอยู่
ครับ
คิดให้สอดคล้องและแก้ปัญหาในวงการที่เกิดขึ้นจริง
ครับ
ภูมิใจมาก และอยากให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของเรานะคะ
ครับ
ค่อยๆเรียนค่อยๆอธิบายเรียนรู้ไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของสยามอมฤตคอลเลคชั่นติดตามด้วยนะครับ